สวัสดีครับ แนะนำ scope นะครับ ยี่ห้อ SWAMP DEER ตัวนี้จะเป็น 4 ถึง 16 เท่านะครับ ซูมเริ่มต้นที่ 4 นะครับ สามารถบิดกำลังขยายซูมได้ถึง 16 เท่านะครับ แล้วก็ scope มีเส้นเล็งที่ค่อนข้างเส้นบางนะครับ มองง่าย ไฟมี 2 สีนะครับ มีสีเขียวกับสีแดงบิดด้านข้างตัวนี้นะครับ ด้านข้างตัวนี้นะ ใส่ถ่านเป็นถ่านนี่นะครับ CR 2032 อันนี้ก็จะมีเขียวปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับนะครับ เขียวกับแดงนะ อันนี้แดงเบาเส้นลง แดงระดับที่ 1 แล้วก็เขียวระดับที่ 5 นะครับ 5 4 3 2 1 แล้วก็ปิดนะครับ บิดตามสวิตช์ตรงนี้นะครับ ถ่ายเองนะฮะ อาจจะดูเวียนหัวนิดนึงนะ ข้างบนนี้เป็นฝา pop-up นะครับ ถ้าเกิดเราจะปรับสูงต่ำซ้ายขวาเราก็ยกฝามันขึ้นนะครับ ยกฝามันขึ้นตรงนี้เราก็บิดทีละคลิกนี่ครับ ทีละคลิกนะฮะ 1/4 MOA นะฮะ เวลาบิดแต่ละคลิกนะครับ แล้วก็กดลงถ้าเกิดได้ระยะแล้วนะครับ อันนี้บนล่างนะ ส่วนซ้ายขวานะครับ ยกฝาขึ้นตรงนี้เหมือนกันแล้วก็บิดครับ ยกฝาขึ้นแล้วก็บิด นี่นะฮะ มีการปรับนะไม่ยากนะครับ ไม่ต้องใช้ไขควงอะไรให้ยุ่งวุ่นวายแล้ว ไม่ต้องเปิดฝาแล้ว ยกแล้วก็บิดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วก็กดลงได้ระยะแล้วกดลงครับ กดลงแล้วก็มันจะมีประแจหกเหลี่ยม ตัวนี้ให้ในถุงกับขา scope นี้ เราเอามาขันล็อกตัวนี้ได้นะครับ ขันล็อกไว้เลยถ้าเกิดเราไม่อยากให้ใครมายุ่งกับระยะของเรานะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็สามารถปรับหลาได้อีกนะครับ ด้านหน้าก็ปรับหลาได้อีก เริ่มต้นที่ 25 นะครับ ปรับหลาได้สูงสุดถึง 300 หลานะครับ แล้วก็เป็นระยะ infinity ในกล่องก็จะมีตัวกล้องนะครับ แล้วก็มีขาจับให้ 2 ชิ้น มีประแจขันขากล้องให้นะครับ แล้วก็มีถ่านจะใส่มาในตัว scope แล้วนะครับ ก็คือถ่านตัวนี้นะฮะ1ตัว แล้วก็มีสำหรับท่อบางแสงนะนี่สำหรับใส่ปืน ก็สามารถถอดฝา pop-up นี่ออกแล้วเอาท่อบางแสงเข้ามาขันนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ มีคู่มือการใช้งาน แล้วก็มีตัวนี่ฮะ นี่คู่มือการตั้งระยะนะครับ ให้ด้วยนะ งานถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ SWAMP DEER นะตัวนี้ก็มาหลายตัวเลยนะครับ วันนี้ช่างเท่ให้สั่งมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่คลิปทดสอบไว้ตอนท้ายคลิปนี้นะครับ ผมไปกำลังขยายดูข้างหลังบ้านแล้วก็ค่อนข้างชัดแจ๋วนะฮะนี่ ราคาก็เป็นตัวนี้เป็นหน้า 44 นะครับ ถ้าหน้า 40 มันจะถูกกว่านี้ แต่ตัวนี้หน้า 44 จะอยู่ที่ 3,200 บาท รวมขา รวมอุปกรณ์ให้ทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมเอาไปซูมตรงหลังบ้านให้ดูนะครับ ระยะประมาณ 50 ถึง 100 เมตรนะครับ ชัดแจ๋ว โอเค ขอบคุณครับ ระยะประมาณ 150 เมตรนะครับ ชัดไม่ชัดเห็นฝนนะ นี่คือสโคป SWAMP DEER นะครับ นี่ จะเป็นขนาด 4 ถึง 16 เท่านะครับ หน้า 44 AOE มีไฟ 2 สีปรับบนล่างซ้ายขวาได้นะครับ ขาเป็นขา 20 มิลนะครับ แล้วก็มี 11 มิล สามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เอามาตั้ง ทดสอบขนาดนะ ตัวนี้เป็น ตัวที่เราขายดีที่สุดที่ร้านนะครับ เพราะว่า ลูกค้าซื้อไปแล้วไม่มีปัญหาเคลมกลับมานะครับ งานดีนะครับ ทนแรง recoil ได้ใช้งานได้จริงนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ โฟกัสก่อนนะ นี่ฮะ ระยะประมาณ 100 ถึง 150 เมตรนี้ชัดแจ๋วเลยนะฮะ จริงๆ BB กันยิงแค่ระยะแค่ 30-40 เมตรนะฮะ แต่นี่ระยะอยู่ประมาณสัก 100 เมตรได้นะฮะ ขนาดฝนตกนะยังเห็นเม็ดฝนเลยนะกล้อง สามารถดึงกำลังขยายจากตรงนี้ อันนี้มันตั้งไว้แค่ 4 เท่านะครับ 4 เท่านะ เราสามารถบิดซูมได้อีกถึง 16 ระดับนะครับ 16 ระดับ ประมาณนี้นะครับ